สวัสดีครับ นี่คือ sci-indy เรื่องราวความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน หากว่าเราเอาน้ำอัดลมกระป๋องไปแช่ในน้ำกระป๋องจะจมน้ำครับ แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามีน้ำอัดลมกระป๋องบางประเภทลอยน้ำได้
พี่ใช่ไหมที่เอาน้ำอัดลมไปทิ้ง
ใช่ ก็มันทิ้งไว้หลังร้านตั้งนานแล้วเนี่ยดีนะที่พี่เอาไปล้างก่อนแช่ตู้เย็นเลยรู้ว่าบางกระป๋องอย่างเงี้ยมันเสีย
พี่รู้ได้ไงว่ามันเสีย
อ่ะก็กระป๋องน้ำอัดลมที่ไหนเนี่ยเวลาแช่น้ำมันก็ต้องจมใช่ไหมแต่พวกเนี้ยมันลอยน้ำแปลว่าข้างในเนี่ยมันต้องมีอะไรผิดปกติ
ผิดปกติที่ไหน
เออ
นี่มันน้ำอัดลมแบบไม่มีน้ำตาลมันก็เลยลอยน้ำได้
แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับน้ำตาลน่ะ
เกี่ยวดิ
น้ำอัดลมชนิดไม่มีน้ำตาลลอยน้ำได้ จริงหรือ
การที่กระป๋องน้ำอัดลมทั่วไปจมน้ำเป็นเพราะในน้ำอัดลมมีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบ สารละลายน้ำตาลมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำกระป๋องจึงจมครับ แต่น้ำอัดลมชนิดที่ไม่มีน้ำตาล สารละลายจะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำกระป๋องจึงสามารถลอยน้ำได้ครับ
แล้วนี่พี่ทิ้งไปกี่กระป๋องเนี่ย
รวมเมื่อวานด้วยก็ เกือบยี่สิบกระป๋องเหมือนกัน
โหงั้นรีบไปซื้อมาใช้เลย
เออเงินไปตามรถขยะดีกว่า เฮ้ยรถขยะเว้ย
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี